เจริญพร
ฝันดีติเจ้าค่ะ
ก็ฝันเมื่อคืนนี่แหละจ้ะ
นั่นตัวเดียวเกียบสาวบ้านนาสิบ่ได้ทักมาตัวเนี่ยเจ้าค่ะ
ฝัน
อืม
เนี่ย
จ้า
พอดีกำลังไปหาหมอ <laughs> มื้อนี้หมอนัดอยู่ประโคนชัยพุ่นล่ะ
โอ้ยเจ้าค่ะจะแม่นเที่ยวหาแต่หมอเนาะหายไวๆเด้อเจ้าค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
จ้า
อันฝันเห็นผู้เฒ่า จ้ะ
อืมจ้า
ผู้เฒ่า เฒ่าแฮงแล้วล่ะเฒ่าจนหลังง่อมแล้วแหละ
ค่ะ
แม่นเพิ่นว่า อันคุณอาจารย์ เอามือมานี่ดูว่าซั่นว่าเพิ่น
จ้า
สิเขียนเลขให้เพิ่นว่า
อืม
จ้ะก็เลยยื่นมือให้เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเขียนตัวเลขน่ะใส่มือให้อาตมาซั่นเด้
อืม
จ้ะ
เลขสามตัว
จ้ะ
โอ้
แม่น
จ้า อัน
อันมันจะออกสีแดงก็บ่ออกเด้มันจะออกสีส้มก็บ่ออกจังซี่น่ะมันเป็นลับคลับคล้ายคลับคาคลับคล้ายคลับคาจังได๋ดอกในความฝันนั่นน่ะจ้ะ
จ้า
แม่นจ้ะว่า
แต่ ตัวเลขชัดเจนบ่
ตัวเลขนี่เห็นชัดเลยจ้ะ3ตัว
จ้า
จ้ะเพิ่นเขียนให้นั่น415จ้ะ
จ้าอืม
แม่นเขียนให้415เพิ่นว่าคุณอาจารย์เอาไปเสี่ยงเบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่าซี้
จ้า
จ้ะ อาตมาเอ้าคือได้มาเขียนให้อาตมา
อืม
จ้ะอาตมาก็ว่าจั่งซี้เนาะ
อืม อืม
เพิ่นว่าอันโยมอยากเฮ็ดบุญเพิ่นว่าซี้
ค่ะ
จ้ะยายอยากเฮ็ดบุญ
อื
ยายว่าซี้ยายในความฝันน่ะจ้ะ
ม จ้า โอ้สามตัวตรงๆเลยตัวเนี่ยค่ะ
จ้ะ แม่น3ตัวอาตมาก็ตอนในความฝันน่ะอาตมาเว้าอยู่เดะล่ะเอ้ามันเลขตัวเก่าเด้นี่เพิ่นว่างวดที่แล้วมันออกอิหยัง อาตมาเว้านะในความฝันน่ะเอ้ามันคือเลขตัวเก่าตัวนี้อาตมาว่าซี้
จ้า จ้า
จ้ะ
อืมเจ้าค่ะ415นี่มางามแท้ล่ะ
มักอยู่มัก15แต่อาตมาสิมักเลขที่อาตมาให้หลายกว่า
อืมมักตัวใดค่ะมักชุดใดนี่
83ที่อาตมาให้จ้ะ
อืมที่ให้ตั้งต่องวดน่ะเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะแม่น
อันนี้ความมักส่วนตัวแต่ว่าเลขฝันนี่เว้าสู่ฟังคันแม่นจัดก็ จัดได้
จ้ะแม่นแม่นแม่นก็ลองเสี่ยงทายเบิ่งเพราะว่าฝันเมื่อคืนนี้เอง
อืม อืมฝันคืนเลขออกตัวนี้
จ้ะ แม่นจ้ะแม่น
ตัดเล่นนำเด้อนี่เลขงามเด้เจ้าค่ะ 4114 1551 4554
ฝันเมื่อคืน จ้ะ อืมจ้ะ
เลขอย่างงาม
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยอาตมาที่แรกอาตมานอนอยู่ห้องที่อาตมานอนประจำล่ะบัดนี้หมาน้อยมันเห่าแรง
จ้า ค่ะ
เห่าเห่าบ่เซาจักเทื่ออาตมาก็เลยย้ายไปนอนห้องเก่าเมื่อคืนนี่ก็เลยเจอฝันนั่นล่ะ
จ้า ค่ะ แสดงว่าภูมิที่เพิ่นอยากให้โชคให้หมานอยากช่วยสร้างองค์ปู่องค์ย่าให้แล้วตัวนี้
จ้ะ อาตมานอนแล้วมันหมามันเห่าจักว่ามันเห่าอิหยังเห่าบ่เซาจักเทื่อเห่าจนอาตมานอนบ่ได้อาตมาก็เลย
จ้า อืม
ออกไปนอนห้องเก่าห้องที่อาตมาเคยนอนพุ่นล่ะเก่าพุ่นล่ะกุฏิเก่าพุ่นล่ะ
จ้า ก็เลยฝันได้เลข
จ้ะ แม่นจ้ะ
ลองเบิ่ง
ปกติอาตมาก็บ่ฝันดอก
ค่ะเป็นโชคเป็นหมานมื้อนี้มื้อเลขออกเนาะ
แม่นแม่นแม่นก็ลองเสี่ยงทายเบิ่ง
จ้าค่ะได้ร่วมบุญซอยกันจ้า
จ้ะ จ้ะแม่น
ก็ถือว่าทักทายมาถูกมื้อเพราะว่าคิดอยู่เดะ
จ้ะ
ทักไปบ่น้อใจก็เลยอุ้ย
พอดีอาตมาเดินทางอยู่ก็บ่ค่อยสะดวกปานใดดอกจ้ะ
ค่ะไปหาหมอ
กำลังเดินทางอยู่ไปหาหมอหมอนัดมื้อนี้
จ้ะเอาให้ส่วงให้เซาไวๆหายไวๆโรคภัยไข้เจ็บเนาะเจ้าค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะแม่นจ้ะ
ค่ะค่ะเอาคือเก่านั่นล่ะร่วมบุญคือเก่า FC แฟนช่องเนาะให้ศีลให้พร FC แฟนช่องแหน่คันสุดท้ายนี่เจ้าค่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจั่งใดก็อาตมาก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลกับญาติโยม FC ทุกคนเนาะที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ก็ขอให้
จ้า
FC ทุกคนได้จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมดังนึกคิดปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำๆรวยๆสุขคนซื้อตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นเด้อสาธุ
สาธุสาธุกราบนมัสการเจ้าค่ะ
จ้าเจริญพรเจริญพรจ้า
เอาค่ะ FC เดี๋ยวสาวานาจะทวนตัวเลขของหลวงพี่มีเส้นสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังเนาะค่ะคือฝันสดๆร้อนๆคือเมื่อคืนนี้ฝันว่าผู้เฒ่า เฒ่าคักจนว่าหลังงอมแล้วค่ะมาเขียนตัวเลขใส่มือให้ ทางหลวงพี่มีเส้นพี่น้องจ๋า415เต็มๆเลยค่ะ สาวนาก็เลยตัดให้เนาะค่ะตัดให้4114 1551 4554แต่ว่า1441 1551พี่น้องเอ้ยเข้าโครงการคนละครึ่งอันพุดผู้บักโมบักเกียบจักดังมาจากไสจ้ะ กาพิจารณาเบิ่งอันนี้เป็นเลขความฝันสดๆร้อนๆฟังความฝันของหลวงพี่มีเส้นให้จบเด้อพี่น้องค่ะค่ะแม่นภูมิเจ้าที่เพิ่นอยากให้โชคให้มานให้มี เงินมาซอยสร้างเนาะค่ะเพราะว่าทางหลวงพี่เพิ่นกะ สร้างองค์ปู่องค์ย่าบ่ทันได้แล้วพี่น้องจ๋า ค่ะองค์ปู่องค์ย่าบ่ทันได้แล้วเด้อค่ะร่วมด้วยช่วยกันสำหรับสายบุญจวดๆแต่สีทวนตัวเลขเนาะค่ะที่คิดชอบโดยส่วนตัวที่ปล่อยตั้งแต่ต่องวดจ้ะ อันนี้เลข ชอบส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ จ้ะ16 สิงหา68 946วิ่ง4อันนี้ชุดบน9449 4664 9669สาบนาตัดให้เพราะว่าทั้งหลวงพี่เพิ่นให้มาแค่946เพิ่นมาให้มาจังสี่ไหมคะสาบนาก็เลยตัดให้ค่ะแม่น FC มักชุดตัดก็จัดได้เลยเนาะจ้ะล่าง8338ตัวเดียวโคโลวิ่ง8หลวงพี่มีเส้นมัก8จ้ะ8338เพิ่นมักแฮง กะลองเบิ่งค่ะมีบุญสัมพันธ์เนาะ FC จ้าเว้าสู่กันฟังสำหรับความฝันเนาะค่ะเอ้า สิให้เบิ่งทั้งความฝันทั้งเลขชอบส่วนตัว จ้ะ ความฝันกันผู้ใดมักจัดรถเด้อพี่น้องค่ะค่ะมีบุญสัมพันธ์เนาะค่ะ มีโชคมีหมานนำกัน พอได้ร่วมสร้างร่วมแปลงวัดให้แล้วให้เสร็จจ้ะ ทางหลวงพี่เพิ่นบ่สบายปานใด เพิ่นก็นำตัวเลขความฝันมาฝากพี่ตอนน้องเว้าสู่กันฟัง ก็ให้พิจารณาเบิ่ง ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ภูมิเจ้าที่ภูมิวัดเนาะค่ะ ให้แตกสามโตเลยค่ะ 415 เต็มๆ ตรงๆ เด้อ สาธุจ้ะ จะได้ซอยกันเนาะค่ะ สร้างให้แล้วค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อ สำหรับความฝันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำค่ะ มื้อเฮง มื้อปัง มื้อดัง มื้อรวย คือวันนี้เนาะค่ะ วันที่ 16 สิงหา 68 ค่ะ เลขอันครูบาอาจารย์ปล่อยตัวใดก็ขอให้เข้าสามตัวตรงๆ เด้อ สาธุค่ะ ให้มีโชคมีหมานนำกันสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คนจ้ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง